สวัสดีค่ะ Mac Up Studio นะคะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการรีเซ็ตตัวลำโพง Marshall Stanmore two Voice with Google Assistant นะคะ โดยลำโพงตัวนี้นะคะจะมีความแตกต่างจาก Marshall Stanmore ทู แบบปกตินะคะ คือสามารถเชื่อมต่อผ่านสัญญาณ Wi-Fi ได้ด้วยนะคะ ในกรณีที่เครื่องมีปัญหาเบื้องต้นนะคะ เช่น เชื่อมต่อตัวสัญญาณไม่ได้ เราสามารถลอง test รีเซ็ตก่อนได้ค่ะ วิธีการรีเซ็ตมีขั้นตอนยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำถ้าในกรณีที่เครื่องเปิดอยู่นะคะ ตัวนี้จะไม่มีสวิตช์ในการกดเปิดปิดนะคะ จะเป็นตัวปลั๊กเสียบนะคะ แล้วก็เราเปิดสวิตช์ที่ตัวปลั๊กเลยนะคะ ให้ปิดสวิตช์ก่อนนะคะ อย่ากระชากเพราะว่ามันอาจส่งผลกับตัวบอร์ดของตัวลำโพงได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดสวิตช์ก่อนนะคะ หลังจากปิดสวิตช์นะคะ ตัวไฟบนแผงหน้าปัดนะคะ ก็จะดับลงนะคะ แล้วก็เราดึงปลั๊กออกนะคะ หลังจากนั้นให้มาดูที่การตั้งค่าในมือถือกันค่ะ ในกรณีที่เชื่อมกับบลูทูธนะคะ ให้ลบอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อออกก่อนนะคะ เข้าตัว i นะคะ แล้วก็กด forget device นะคะ ในกรณีที่เชื่อมตัวเครื่องนะคะกับ Wi-Fi นะคะ เราจะใช้ผ่านตัว Google Home นะคะ ตัวแอป Google Home ให้เข้าไปที่ตัวแอปก่อนนะคะ เราจะต้องทำการลบการตั้งค่ากับตัวแอปตัวนี้นะคะ ออกก่อนนะคะ เข้าไปที่ฟันเฟืองนะคะ แล้วก็กด remove device นะคะ ตัดการเชื่อมต่อแล้วก็กลับไปดูที่ตัวลำโพงนะคะ ในส่วนของตัวลำโพงนะคะ หลังจากที่เราปิดตัวเครื่องไป เราก็จะเปิดสวิตช์ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็รอสถานะไฟติดขึ้นมาก่อนนะคะ วิธีการรีเซ็ตนะคะ ก็คือกดที่ปุ่ม source นะคะ แล้วก็ปุ่ม play pause นะคะ กดพร้อมกันค่ะ รอให้สถานะไฟดับทั้งหมดนะคะ เราก็ปล่อยนิ้วค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ สัญญาณไฟจะติดขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็เราก็จะมาทำการเชื่อมต่อตัวเครื่องกับมือถืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าทำแล้วนะคะยังไม่สามารถเชื่อมต่อได้ สามารถส่งมาตรวจเช็คกับทางร้านได้นะคะ ทางร้านมีบริการตรวจเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ Mac Up Studio สวัสดีค่ะ